สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาชวนคุยเจาะลึกกันค่ะ กับเรื่องพลังของการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ที่มาจากหนังสือดัง Blink ของ Malcolm Gladwell
ครับ หนังสือเล่มนี้ตั้งคำถามน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับว่าไอ้ความรู้สึกแวบแรก หรือที่เราอาจจะเรียกว่าสัญชาตญาณเนี่ย มันมาจากไหน แล้วก็น่าเชื่อถือได้แค่ไหนกัน
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิทยานะคะ แต่ยังเชื่อมโยงกับทักษะที่เราอาจจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ เพื่อให้เข้าใจโลกรอบตัว หรือแม้แต่เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำ
ครับผม หัวใจสำคัญเลยก็คือ แนวคิดเรื่องการรับรู้ที่รวดเร็ว หรือ rapid cognition นะครับ การคิดที่มันเกิดขึ้นแบบพริบตาเดียวจริง ๆ เร็วกว่าการคิดวิเคราะห์ตามปกติมาก
อ๋อ เหมือนมันทำงานอยู่เบื้องหลัง ใช่ไหมคะ แบบใต้จิตสำนึกของเรา
ๆ ใช่ครับครับ แล้วกลไกเบื้องหลังที่เขาอธิบายไว้เนี่ย คือสิ่งที่เรียกว่าการหั่นบางๆ หรือ thin slicing มันคือความสามารถของสมองส่วนที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกที่ปรับตัวได้ adaptive unconscious ในการจับรูปแบบสำคัญสำคัญ แล้วก็สรุปผลได้เร็วมาก จากข้อมูลแบบนิดเดียวเอง
นิดเดียวนี่คือแค่ไหนคะพอจะนึกภาพออกไหมคะ
บางทีแค่ประมาณ 2 วินาทีเท่านั้นเองครับ ซึ่งจิตใต้สำนึกแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบที่ฟรอยด์พูดถึงที่เก็บกดเรื่องเก่าๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ทรงพลังในตัวเราเลย ที่ประมวลผลข้อมูลมหาศาลแบบเงียบๆตลอดเวลาทำให้เราตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้ทันที
โห น่าทึ่งมากค่ะ ในหนังสือมีตัวอย่างที่แบบว้าวๆไหมคะ
มีเยอะเลยครับ อย่างเรื่องรูปปั้นเกติคูโรส ที่ผู้เชี่ยวชาญศิลปะเก่งๆ หลายคนมองแวบเดียวแล้วรู้สึกแปลกๆทันทีเลยว่า เอ๊ะ นี่ของปลอมหรือเปล่า
ทั้งๆที่ผลตรวจวิทยาศาสตร์บอกว่าแท้
ใช่ครับ ตอนแรกผลตรวจบอกว่าแท้ แต่สุดท้ายสัญชาตญาณผู้เชี่ยวชาญถูก มันคือของปลอมจริง
โห สุดยอด
ๆ หรือการทดลองเกมไพ่ที่ให้คนเลือกไพ่จากสำรับต่างๆ นะครับ ผู้เข้าร่วมการทดลองเริ่มเลี่ยงสำรับไพ่ไม่ดี โดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ เร็วกว่าที่สมองส่วนคิดวิเคราะห์จะเข้าใจกติกาซะอีก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสมองเราทำแบบนั้นได้
อีกตัวอย่างที่ดังมาก ๆ คือห้องทดลองความรักของจอห์นกอตแมนครับ นักจิตวิทยาคนนี้เขาสามารถทำนายได้ว่าคู่รักคู่ไหนมีแนวโน้มจะหย่าร้าง
ทำนายได้ยังไงคะ
แม่นยำถึง 95%เลยนะครับ หลังจากสังเกตการพูดคุยกันแค่อาจจะชั่วโมงเดียว โดยดูจากสิ่งที่เขาเรียกว่า 4 อัศวินแห่งความสัมพันธ์
สี่อัศวินมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีการวิจารณ์ การดูหมิ่น การตั้งรับ แล้วก็การปิดกั้น หรือการเฉยชาไปเลย ซึ่งไอ้ท่าทีดูหมิ่นเนี่ยแหละครับ ตัวร้ายที่สุดเลย
ฟังดูเหมือนว่าบางทีการมีข้อมูลน้อยๆแต่เป็นข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ย มันอาจจะดีกว่าการมีข้อมูลเยอะแยะไปหมดจนเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ที่เรียกว่าภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ analysis paralysis นั่นแหละ จิตใต้สำนึกที่ปรับตัวได้เนี่ย มันเก่งมากในการกรองสิ่งรบกวนออกไป เหลือแต่แก่นสำคัญ
แต่มันก็คงไม่ได้ดีเสมอไปใช่ไหมคะ สัญชาตญาณเนี่ย
แน่นอนครับ มันก็มีด้านมืดเหมือนกัน เพราะมันอ่อนไหวต่ออคติโดยไม่รู้ตัว หรือ unconscious bias และก็ภาพเหมารวมหรือ stereotyping ที่ฝังอยู่ในสังคมในตัวเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ อย่างในหนังสือมีพูดถึงข้อผิดพลาดของวอร์เรน ฮาร์ดิงใช่ไหมคะ ที่ว่ากันว่าส่วนหนึ่งที่เขาได้เป็นประธานาธิบดีก็เพราะรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีดูน่าเชื่อถือ
ครับ ดูเป็นผู้นำตามแบบแผนมากกว่าจะดูที่ความสามารถจริง ๆ หรือที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ โศกนาฏกรรมอามาดูดิอาโล ชายบริสุทธิ์ที่ถูกตำรวจยิง เพราะการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีของตำรวจ ซึ่งมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของอคติทางเชื้อชาติที่ฝังลึกอยู่นะครับ
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แสดงว่าความเครียดมากๆ ก็มีผลด้วย
มีผลมากครับ ความเครียดสูงทำให้ความสามารถในการใช้สัญชาตญาณแบบนี้ลดลง หรือในทางกลับกัน การพยายามคิดวิเคราะห์มากไปในสถานการณ์ที่ต้องการความเร็ว ก็อาจจะไปบดบังการตัดสินใจที่รวดเร็วได้เหมือนกัน
อืม เหมือนจิตใต้สำนึกเรามันเป็นกระจกสะท้อนประสบการณ์แล้วก็อคติที่เรามีมาเลยนะคะ
ใช่ครับ การเชื่อสัญชาตญาณอย่างเดียวแบบไม่ตรวจสอบเลย ก็อาจจะนำไปสู่ความผิดพลาด หรือความไม่ยุติธรรมได้ง่าย ๆ เลย
แล้วแบบนี้เราจะฝึกฝนหรือลับคมสัญชาตญาณของเราให้มันดีขึ้น แต่ก็ยังรอบคอบอยู่ได้ยังไงบ้างคะ ไม่ใช่แค่เชื่อเชื่อไปเลย
คือกุญแจสำคัญจริง ๆ มันไม่ใช่การเลือกว่าจะคิดช้าหรือคิดเร็วอย่างเดียวนะครับ แต่คือการสร้างความสมดุล
สมดุลระหว่างสองอย่าง
ครับ ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้การคิดแบบไหน มีแนวทางที่เราพอจะฝึกได้เช่น อย่างแรกเลยคือ ยอมรับและตระหนักถึงอคติของตัวเองก่อนเลย
รู้ตัวก่อนว่าเราอาจมีจุดบอดตรงไหน
ถูกต้องครับ มันจะช่วยให้เราคอยตรวจสอบความคิดแว็บแรกได้ดีขึ้น อีกอย่างคือการสั่งสมประสบการณ์ที่หลากหลาย อันนี้สำคัญมาก ยิ่งเราเจอสถานการณ์ เจอผู้คนเยอะๆ สัญชาตญาณเราก็จะยิ่งปรับตัวได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้น มันมาจากการเรียนรู้และฝึกฝนครับ ไม่ใช่พรสวรรค์ล้วนๆ
อ๋อ หมายความว่าต้องทั้งเชื่อใจมันส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้ตั้งคำถามกับมันไปด้วย
ใช่เลยครับ มันคือการฝึกฝนสัญชาตญาณ ไม่ใช่แค่เชื่ออย่างสุ่มสี่สุ่มห้า เป็นการผสมผสานความเร็วของการคิดแวบแรก เข้ากับการพิจารณาอย่างรอบคอบเมื่อสถานการณ์มันเอื้ออำนวย
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องรู้จักสลับโหมดการคิดให้เป็น
นั่นแหละครับ คือทักษะที่แท้จริงในการนำพลังของ Blink มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตเรา
สรุปแล้วการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีหรือ Blink นี่มีพลังจริง ๆ แต่ก็มีข้อจำกัดมีความเสี่ยงจากอคติอยู่ด้วย
ครับผม
ดังนั้นครั้งต่อไปที่เรามีความรู้สึกแวบแรกขึ้นมา หรือต้องตัดสินใจเร็วๆ ก็อาจจะลองหยุดฟังเสียงนั้นดู แต่ก็อย่าลืมใช้อย่างมีสติ มีวิจารณญาณควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ครับ มีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะครับว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีสถานการณ์ไหนบ้างที่เราอาจจะกำลังใช้การหั่นบางๆ หรือตัดสินใจจากข้อมูลน้อยๆแบบนี้อยู่โดยไม่รู้ตัว
แล้วเราจะเริ่มสังเกตแล้วก็ฝึกฝนสัญชาตญาณของตัวเองให้มันเฉียบคมขึ้น แต่ก็เท่าทันอคติมากขึ้นได้ยังไงบ้าง ลองไปทบทวนกันดูนะคะ
หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ